ครับสวัสดีครับสำหรับ FC สุผู้ทุกคนครับสวัสดียามมื้อเช้าครับ ขอสวัสดีมื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์ครับพี่น้อง ขอสวัสดีสุผู้ทุกคนยามมื้อเช้า บรรยากาศ มื้อนี้อากาศโปร่งโล่งสบายครับมื้อนี้ครับ หลังจาก 2-3 มื้อก็มีฝนโปรยปลายหน่อยนึงนะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ผม คัดพินครับเฮ็ดพินครับมื้อนี้จะลงกำลังว่าจะลงสีครับเพิ่งคัดแล้วนะครับตัวนี้เป็นไม้ ประดู่ครับผมพี่น้อง ลายใหม่เป็นลายใหม่ธรรมศาสตร์ครับผม ออกสีงาม สีแดงกึ่งๆครับพี่น้อง ประดู่ ครับถ่ายยามมื้อเช้า ตัวนี้ของอาจารย์เพิ่นทางกรุงเทพครับเพิ่นสั่งไว้นะครับดวงนี้ ก็จะส่งให้เพิ่นตัดสินใจอีกครั้งสุดท้ายนะครับ เพิ่นว่าจะลงสีเขียวแก้วแต่ว่าผมจะให้เพิ่นเบิ่งลายใหม่ก่อนให้เพิ่นตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เพิ่นเบิ่งอีกนะครับหลังตัวนี้จะเป็น เฮ็ดเป็น3สายหัวกระนกครับ คอนแทควินกิฟสันครับตามฉบับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งพ่อทั้งไสเฮานะครับพี่น้อง นะครับ หน้าอะคริลิก ประดับเพชรนะครับพี่น้อง อ่ะอย่างไรก็รอชมกันเด้อครับพี่น้องเด้อผมก็เอามารีวิวยามมื้อเช้าผู้ใดสนใจก็จังทักเข้ามานะครับ ครับสวัสดีครับ